โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง Pun Ranad เอกนะครับ มาต่อเพลงจีนตอกไม้จาก part ที่แล้วที่เราต่อไปถึงซอลต่ำมาซอลสูง ลาต่ำมาลาสูง ส่วนโดต่ำก็มาโดสูง แล้วก็เรสูง ทุกคนอาจจะพอทุกคนเล่นไวๆได้แล้วนะครับ ทุกคนก็อาจจะเล่นแบบนี้ เห็นไหมครับ อย่างนี้ มันจะไม่โดน ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเล่นเป็น อย่างนั้นไม่ควรนะครับ ให้เราเล่นอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ครับ วิธีก็คือ ให้เราทำอย่างนี้ครับ ซ้าย เห็นไหมครับ นี่ครับ ให้เราล็อกตำแหน่งของมือเราไว้เลยว่า เราอ่ะจะเอาซ้ายมาตรงนี้ ไม่ใช่ซ้ายเคลื่อนมาฟาอย่างนี้ คือส่วนใหญ่ผมจะเห็นหลายคนในโรงเรียนที่เขามาสอน ที่คุณครูเขามาสอนผมเห็นนักเรียนของครูเขาหลายคนนะครับ เล่นอย่างนั้น ผมก็คิดว่า เอ้ย มันผิดนี่นา ผมก็เลยไปถามครูมา เขาก็บอกว่ามันผิดจริงๆนะครับ เพราะว่าหลักการจริงๆมันต้องควรเล่นอย่างเงี้ย นี่ครับ โอเค มาต่อท่อนใหม่กันครับ พอเรามาถึง แล้วให้เราเป็นคู่แปดเลยครับ คู่แปดคืออะไร คู่แปดคือนับจากซ้ายมาขวาแปดลูก ซ้ายคือหนึ่ง เอ้ย ขวาคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คู่แปดของซอลก็คือซอลครับ ให้เราเล่นเป็นคู่แปดทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเดิม ก็คือโน้ตแรกที่เป็นซอลลาโดเรอะครับ ให้เราเล่นเป็นคู่แปดก็เป็นอย่างนี้ แต่ ว่ามันจะเปลี่ยน มันจากที่ตัวแรกมันจะเป็น มันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็น ลาโดลาซอลฟา ฟาซอลฟาซอลลา โดลาซอลฟา ฟาซอลฟา ซอลลา ซอลฟาซอลลา โดลาโดเร เล่นใหม่นะครับ สาม สอง หนึ่ง พร้อมกันตั้งแต่แรกที่ผมต่อไปเป็นเรไอตอนแรกเลยครับ เล่นใหม่ สาม สอง หนึ่ง ไป พร้อมกันนะครับ ความเร็วประมาณกลางๆ ครับ ไป มงมง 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 ถ้าเกิดได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีฝนมันตกครับ แล้วพอ ตึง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  เสร็จแล้วนะครับ มันจะจบที่เรพอดี ให้เรานะครับ พอเรสักสอง ให้เรานับหนึ่ง สอง แล้วก็มือซ้ายอะครับ มาเรอยู่มือขวา งงไหม มือซ้ายมาเรอยู่มือขวาคือยังไง ก็สมมุติว่า ไม่สมมุติสิ ก็คือความจริงเลยอะ มือซ้ายเราอะมันอยู่ที่เรใช่ไหมครับ ส่วนมือขวาเราอะมันอยู่ที่เรสูง มือซ้ายเรามันอยู่ที่เรกลาง ให้เรานับหนึ่ง สอง มือซ้ายจากที่มันอยู่เรกลางอะ ให้มาอยู่เรสูงอย่างนี้ แล้วก็ไล่ลงมาถึงเรกลาง ให้เรานับ 4 วินาที สอง สาม สี่ แล้วให้เราไล่ขึ้นไปถึงเรสูง แล้วก็ให้เรากรอสองครั้ง แล้วให้เรารูดเลยครับ รูดต่ำไปสูงเลย นี่ แต่มันยังไม่จบแค่นี้ครับ มันจะไปเป็น อย่างนี้ครับ ยากนิดนึงแต่อย่าเพิ่งถอนใจนะครับ มันยังมีวิธีที่ง่ายอยู่ ถ้าเกิดผมสอนให้ดูเข้าใจได้นะครับ มันจะเป็น แล้วมันจะเป็นโดเรโด ลาโดลา ซอลลาซอล ฟา ลาลาโดลา ซอลลาซอล ฟา ซอลลา โดโดเรโด ลาซอลลา ซอลลาซอล ฟา ลาลาโดลา ซอลลาซอล ฟา ซอล ฟา เร อย่างนี้ แล้วให้เราเล่น ฟาลา ฟาเร ฟาโด ฟาลา ฟาซอล ฟาโด ฟาเร ฟาลา ฟาเร ฟาโด ฟาลา ฟาซอล ฟาลา ฟาโด ฟาเร แล้วให้เราจบที่ รูดเลยไป อย่างนี้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเต็มเพลงให้ดูเลยนะครับ ไม่ต้องพร้อมผมนะ เดี๋ยวผมเล่นความเร็วปกติให้ดูครับ แค่นี้ก็จบแล้วครับสำหรับเพลงจีนตอกไม้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ช่อง Pun Ranad ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย